ฟังเสียง อืม ดูดู อือหือท่านผู้ชม เอ้ย ไก่เรียกพี่ครับอือหือ อือหืออืม อือหืออืม อืมอือหือ อือหือ ดูครับความกรอบของเขาอือหือนะครับ สุดยอดอือหือ อือหืออืม ดู สุดยอด เสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะครับหนูอ่าหนูทอดกรอบนะครับหนูทอดกรอบตัวนี้นะครับ โอ้ยน่ากินมากเลย หอมมากครับท่านผู้ชมครับหอมมากเลยครับ นะครับสุดยอดมากเลยนะครับ ไม่ใช่อะไรนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยหนูทอดกรอบนะครับตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ไก่นะครับนี่ให้ดูเลยนะครับตัวนี้ครับ ให้ดูเลยนะครับหนูทอดของเรานะครับ นี่นะครับหนูทอดนะครับ โอ้โหดูครับดูซะก่อนครับ น่องเน้นๆนะครับ น่องเน้นๆท่านผู้ชมนี่น่องเน้นๆเลยนี่ครับ นะครับเดี๋ยวผมจะ กินโชว์เลยดีกว่านะครับใส่น้ำจิ้มลงไปนะครับนี่น้ำจิ้มของเรารสเด็ดนะครับน้ำจิ้มรสเด็ดของเรานะครับปื๊ดลงไปนะครับ นะครับ เอาเอาเอาตัวนี้เลยเนาะตัวนี้เลยตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวกินสดๆให้ดูก่อนกินอ่าเพียวๆก่อนเนาะ ฟังเสียง อืม ดูดูอือหือท่านผู้ชม เอ้ย ไก่เรียกพี่ครับอือหือ อือหืออืม อือหืออืม อืมอือหือ อือหือ ดูครับความกรอบของเขาอือหือนะครับ สุดยอดอือหือ อือหืออืม ดู สุดยอดเลยครับ อือหือกรอบมากอืม อือหือนะครับ กินกับน้ำจิ้มก็อร่อยกิน ดูดูดู อือหือนะครับอือนะครับ นี่ อือหือนะครับดูดู อือหือ นี่นะครับ หนูทอด กรอบนอกนุ่มในนะครับกรอบนอกนุ่มในนะครับ น้ำจิ้มลงน้ำจิ้มเราหน่อยสักหน่อยนะครับลองลองป้าบเข้าไป อือหือนะครับนี่ครับ นี่ อืม อืม อือหือ สุดยอดครับ อืม อืม อืมอร่อย อร่อยมาก อร่อยมากท่านผู้ชมอืม ว่า อร่อยมาก อืม ที่เห็นอยู่นี่ครับ แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ไก่นะครับแต่เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ครับหนูนะครับหนูนะครับ หนูจริงๆนะครับผมที่ผมทอดนะครับนี่นะครับ อร่อยมากนะครับอือหือดูดู อือหือ ดูดูเนื้อเขานะครับ อือหือนะครับคุณผู้ชม อือหืออืม อืมอืม อือหือหอม อือหือดูดู อือหือ กรอบกรอบสุดๆนะครับ อืม อือหือนะครับ อืมอืม อืม มาเลยครับมาเลยนี่ โอ้สุดยอดครับสุดยอดอือหือ อืม เอาง่ายๆนะครับมองมองแวบเดียวนะครับ ทุกท่านคิดว่าอะไรครับ ถามหน่อย เนี่ยมองแวบเดียวคิดว่าอะไรครับ นี่ คิดว่าไก่ใช่ไหมครับไม่ใช่นะครับน่องหนูนะครับน่องหนูนะครับนี่ตัวนี้ครับอือหือ ดูครับ อือหือนะครับ อืม โอ้กินอันกรอบๆดีกว่าเนาะจะได้ฟังเสียงสักหน่อยอือหือดูดูดู อือหือนี่นี่ ดูครับท่านผู้ชมครับ นี่ทุกท่านนะครับ ฟังเสียงสักหน่อย อืม อือหือครับ น้ำจิ้มรสเด็ดตัวนี้เหมือนเดิม อร่อยมากครับ ท่านใดสนใจนะครับก็สั่งเราได้นะครับ <coughs> ต่อไปนะครับก็จะมีอย.นะครับฉลากนะครับตอนนี้กำลัง ทดลองเสร็จอร่อย นำจำหน่ายนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ลิ้มลองรสชาตินะครับไม่ลองไม่รู้นะครับผมเนี่ย หนูทอดกรอบนะครับบอกตรงนะครับ เค เอฟ ซี ชิดซ้ายนะครับ <laughs> นะครับนี่มึงเอารสอืม อืมกรอบกรอบครับ อืม อืม อืมอืมอืม อือหือดูเนื้ออืม ดูเนื้อคุณผู้ชม เนื้อนี่แบบ อือหือ <coughs> ดูครับดูดู นี่จิ้มลงไปเลย อืม สุดยอด อืม สุดยอดครับสุดยอด อืม อืม อร่อยมากอืมต้องโคนหางเห็นไหม หางเขาเห็นไหมครับอืม ตรงหางอืมหางนะครับ ตรงโคนหางเขานะครับ นะครับไม่ใช่ไก่ไก่นะครับไม่ใช่ไก่เด้อเป็นหนูทอดนะครับ ผู้ใดมองที่ว่าคิดว่าไอ้ ไก่เนาะนี่ ไม่ใช่ไก่นะครับหนูครับโอ้โหดูดู อือหือ นี่ กินกับน้ำจิ้มนะครับอร่อยมากนะครับอือหือ โอ้สุดยอดพี่น้องนี่ อืมอืม อืม ครับ สุดยอดอืมเนี่ยอร่อยมาก อืม อร่อยอร่อย นี่ อืมนะครับ อืม อืม อร่อยสุดพี่น้องอือหือ เอาให้การ อืม นะครับ บอกตรงๆเลยนะครับว่า สูตรนี้ครับ สูตรนะครับสูตรอ่าหนูทอดกรอบของเรานะครับ เค เอฟ ซี ชิดซ้ายครับ เค เอฟ ซี ชิดซ้ายนะครับผมนี่ของเรานะครับสูตรหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มอีกแล้วนะครับอืมอืม ท่านใดนะครับอยากจะให้ผม ทำเมนูอะไรนะครับ เกี่ยวกับหนูนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ อยากให้ทำอะไรโชว์นะครับทำอะไรให้ชิมนะครับเกี่ยวกับหนูด้วยครับเกี่ยวกับหนูนะครับอ่าบอกกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยว ทางหนูพุกใหญ่อุดรจัดให้นะครับนี่ครับกินอันนี้เลย อืมอืมจะมันกรอบอีดี นี่ครับดูขาครับดูขาเขาซะก่อน ขาหนูนะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมตรงขา ฉีกก่อนฉีกโชว์ก่อนมานะครับฉีกโชว์ก่อนป๊าบก็ให้นี่ อืมดูดูดู อือหือ เนี่ย สุดยอดครับอือหือหนังกินหนัง อืม อร่อยมาก อร่อย สุดยอด แซ่บหลาย โอเค นี่ อืม รสชาติใช้ได้นะครับ อร่อยมาก บอกตรงๆนะครับ อร่อย แซ่บนะครับ อร่อย อร่อย อืม อือหือ ดู หางมัน กินสดๆเลย อืม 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 อือหือ อร่อยครับพี่น้อง อือหือ เมนูนี้บอกตรงๆเลยว่า แซ่บนะครับ แซ่บ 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 อืม อืม อร่อยครับ สุดยอด อือหือ นะครับ โอ้ ไม่ต้องห่วงนะครับ แซ่บมาก ดู อืม นี่ ดูข้างในครับ หนังดูดิ นะครับ อือหือ ยังไก่เลยพี่น้องนี่ ดู นี่ นะครับ สุดยอดครับ สุดยอด อร่อย ไก่ ไม่ใช่ไก่ <laughs> หนูทอดนะฮะ เนี่ย แบบนี้นะครับ ถ้าท่านใดอยากสั่งเราไปทำนะครับ นี่แบบนี้นะครับ อืม หนู แบบนี้ อ่า หนูจะเป็นซีนแบบนี้นะครับ นี่ หนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มแบบนี้นะครับ ซีนแบบนี้นะครับ ไซส์มีทุกไซส์นะครับผม นะฮะ สั่งกันเข้ามาได้นะครับผม โอเคนะครับ ถ้าคลิปนี้นะชอบนะครับ เป็นประโยชน์ถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มด้วยนะครับ จะไม่ <coughs> ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ แชร์แชร์ต่อๆกันไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านใดนะครับ อยากจะให้หนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มทำเมนูอะไรก็เม้นกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปแล้วครับ ขอบคุณครับ ไปแล้ว